ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 27 วันอาทิตย์ 27 เป็นวันหยุด 27 นะครับกรกฎาคม 68 นะครับ เมื่อคู่นี้ได้ถ่ายในเรื่องของ ยอดขนาดไหนที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี หรือยอดขนาดไหนใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็จบไปคลิปหนึ่งส่วนคลิปนี้นะครับที่ฝากกับเพื่อนสมาชิกไว้ว่า ยอดแบบไหน มันเป็นเชื้อรายอดแบบไหน เพลี้ยไฟเข้านะครับเพลี้ยไฟเข้ามันจะไปทำลายยอดนะครับแล้วก็จะดูแลแบบไหนอย่างไรสำหรับต้นนี้ก็เลยมาโฟกัสเดินมาเจอต้นนี้พอดีเพื่อนสมาชิก สังเกตดูทุเรียนปลูกใหม่ครับตัวนี้ประมาณ 5-6 เดือนนะครับยอดไม่เดินนะครับยอดไม่เดินมันเกิดจากทั้งเชื้อรานะครับเกิดทั้งเพลี้ยไฟลงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดู เห็นไหมครับเนี่ยยอดมันงอๆเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยยอดมันไม่เดินนะครับ ตัวนี้เชื้อราก็เข้านะครับเชื้อราก็เข้า เชื้อรากับ เพลี้ยไฟมันต่างกันตรงไหนถ้ายอดประมาณนี้นะครับ ถ้าเชื้อรานะครับถ้าเชื้อรายอดมันจะยาวนะครับ คือมันจะออกมานะครับแต่ว่ามันจะออกเป็นใบไม่ไหม้นะครับใบไม่ไหม้แล้วก็ ค่อยๆดำนะครับค่อยๆดำแล้วก็ร่วง แต่ถ้ายอดหลุดยอดกลอย่างเงี้ยจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับดำๆนะครับแล้วก็ ถูกกินถูกกินถูกทำลายนะครับส่วนถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยงออย่างนี้เป็นเชื้อรานะครับถ้างอเป็นเชื้อราถ้ายืดเป็นเพลี้ยไฟเพราะว่าเพลี้ยไฟเนี่ย มันจะกินตรงใบอ่อนนะครับใบที่เป็นกลีบใบนะครับมันจะกินพอมันจะกินปุ๊บเนี่ย มันก็จะหลุดร่วงไปนะครับพอมันน้ำเลี้ยงต่างๆมันหมดนะครับมันก็จะร่วงไปนะครับนั่นคือเป็นเพลี้ยไฟนะครับแต่ถ้าเป็นเชื้อรานะครับมันจะงออย่างนี้แหละนะครับมันไม่ยืดนะครับเชื้อรามันกินทั้งก้านมันไม่ได้กินใบอ่อนหรือกลีบใบมันคือมันไม่ได้กินเฉพาะตรงนั้นมันกินตรงพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีสีดำๆนะครับเพื่อนสมาชิกสีดำๆอันนี้ก็สีขาวๆมนๆเนี่ย สีขาวๆมนๆแบบนี้เป็นเชื้อรานะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับฝนมันลงนะครับมันมีความชื้นอยู่ตลอดทั้งวัน นะครับก็ จังหวะการฉีดยาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะครับหรือเราไม่ค่อยได้ฉีดนะครับมันก็จะเป็นเชื้อราแต่ถ้าเป็นเพลี้ยไฟเนี่ยมันจะเป็นยอดชี้ตรงแต่ว่ามันกุดไปเลยนะครับกุดเขาเรียกว่าเป็นก้านไม้กวาดหรือว่าก้านธูปอะไรก็ว่าไปนะครับพอเพลี้ยไฟมันกินแล้วยอดไม่เดินเพื่อนสมาชิกพอยอดไม่เดินเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะร่วงนะครับก็เชื้อราเข้าซ้ำเราจึงจะไปเห็นตอนเช้าๆนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็เชื้อรานี่อยู่ใกล้ๆต้นนี้ก็เป็นเชื้อราเหมือนกันอยู่ใกล้ๆกันนี่พอสุดท้ายมันจะร่วงเป็นก้านธูปอย่างนี้เพื่อนสมาชิกเนี่ยนี่คือเชื้อรา เกิดจากเพลี้ยไฟลงก่อนนะครับ เพลี้ยไฟลงแล้วใบมันหมดนี่ใบมันหมด แล้วมันก็จะเป็นเชื้อราเข้าเขาเรียกว่าเชื้อราฟิวซาเรียมนะครับเนี่ยลงยอดพวกนี้มันจะกลายเป็นก้านธูปนะครับต้นนี้รู้สึกจะเป็นหนามดำนะครับหนามดำผมไม่ได้ดูแลไม่ได้ขุดไม่ได้ใส่อะไรปลูกตามธรรมชาติให้มันเป็นต้นคู่กันเอาตัวนี้ก็เชื้อราเข้าซ้ำอีกนะครับ มีเชื้อรามีทั้งเพลี้ยนะครับตัวนี้ก็หนักเค็มปุ๋ยไปนิดนึงนะครับเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับอาการเชื้อราก็ซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ก็ปลูกเพื่อทำการทดลองตัวนี้มีเพลี้ยหอยด้วยนะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันแต่ผมส่วนมากไม่ค่อยเจอนะครับเพลี้ยหอยแต่นี่มาเจอน่าจะอยู่ใกล้ๆต้นนี้ครับนี่ ต้นมะละกอนี่ก็มีส่วนนะครับ เอาไว้หมักน้ำหมักนะครับเอาไว้ตำประมาณนี้เอาไว้ตำส้มตำอะไรก็เลยรากมันน่าจะเข้านะครับพอเข้าแล้วดินมันจะแน่นนะครับแย่งธาตุอาหารมันก็แตกนะครับอันนี้ก็ปลูกเล่นๆไปนะครับมันชิดไปมันชิด ก็ปลูกเพื่อทำการทดลองนะครับทดลองปุ๋ยทดลองยาประมาณนี้ตัวนี้ก็ช่วงนี้ไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่ามันฝนมันลงถี่นะครับพายุ วิภามันเข้าทุกวันตกตลอดทั้งวันทั้งคืนก็เลยฉีดไม่ได้ก็ปล่อยเลยนะครับไม่เป็นไรค่อยเอา รอรอบใบใหม่ถ้าอาการอย่างนี้นะครับ มันโตช้าเพื่อนสมาชิกก็ต้องเอาหญ้าออกแล้วก็ขุด รอบทรงพุ่มนะครับ พรวนดินและหลังจากนั้นก็เอาดินปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักเอาปุ๋ยหมักขี้วัวขี้ไก่ที่เราหมักไว้กับแกลบกับอะไรก็ว่าไปนะครับก็เอามาใส่เขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต้องผ่านการหมักนะครับถ้าจะมีเวลาพอฟื้นต้นเนี่ยผมกะว่าจะนู่นแหละครับช่วงหมดฝนก่อนนะครับก็จะมาดูแลทำให้ดินเขาโฟน้ำโฟอากาศแต่ถ้ามีรากอย่างเงี้ยเข้าเนี่ยมันเข้ามากินปุ๋ยอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยโตหรอกครับ เราก็ตัดออกทิ้งซะอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันปลูกชิดกันไม่ได้นี่แค่เม็ดเดียวมั้งครับมันถึงรากถึงนะครับรากถึง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องตัดหรือไปทำลายขุดรากไม่ให้เข้าไปแล้วก็เป็นถือโอกาสพรวนดินไปด้วยใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับพอใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าใบประมาณนี้อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นโรคนะครับมันป่วยเขาเรียกว่ามันป่วยนะครับเพราะว่ามันเคยเค็มปุ๋ยมาเชื้อราเข้าซ้ำแล้วก็เพลี้ยลงนะครับมันเป็นโรคทั้งหมดเลยอย่างนี้จะโตช้านะครับเราก็ปรับปรุงระบบทางดินก่อนนะครับ พรวนดินทำความสะอาดเสริมดินปุ๋ยหมักเข้าไปให้มันโฟน้ำโฟอากาศหลังจากนั้นก็ใช้ไตโคโดมาผสมน้ำกับฮิวมิกฟูวิกผสมสารเร่งราก3อย่างนะครับแล้วก็ราดตัวนี้ก็แค่บัว2บัวประมาณนี้ไม่เกิน2บัว2บัว1บัวก็คือ5ลิตรนะครับใส่1ช้อนโต๊ะอย่างละ1ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมใส่ถังน้ำ10 ลิตรไว้ก่อนนะครับ อย่างละ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะประมาณนั้น1ช้อนโต๊ะก็เท่ากับ10 กรัมนะครับ เท่ากับ10 กรัม ไม่ว่าจะเป็นฮิวมิกฟูวิก ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายอะมิโน หรือจะเป็นสารเร่งราก หรือจะเป็นไตรโคโรมาก็อย่างละเท่าๆกันนะครับ10 กรัม10 กรัม แล้วก็ต่อน้ำ10 ลิตร หลังจากนั้นก็ได้2บัวก็มาราดนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับ ส่วนพวกนี้เราก็ฉีดในเรื่องของเพลี้ยนะครับ เพลี้ย แมลงแค่นั้น เดี๋ยวก็ประมาณสักเดือนหนึ่งเขาก็จะแทงใบใหม่ยอดใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันมีความชื้นจัด มันก็จะเป็นเชื้อราเป็นโรคเข้าประมาณนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าเราฉีดยาไม่ได้นะครับ อันนี้คือสาเหตุเกิดจาก เค็มปุ๋ยนะครับ เกิดจากเค็มปุ๋ย พอเค็มปุ๋ยเสร็จมันก็เชื้อราเข้าซ้ำนะครับ แต่มันเข้าไม่เยอะนะครับ มันเป็นลักษณะเค็มปุ๋ย ถ้าเชื้อราโดยธรรมชาติเนี่ย มันจะลามกินมาถึงสุดใบ แต่นี้ถ้ากินแค่นี้นะครับ มันไม่ถึงตรงไหน พวกนี้มันก็ผุนะครับ ผุเชื้อรามันก็จะกินเฉพาะพวกนี้มันก็ คือมันก็ร่วงหลุดร่วงแล้วก็กลนไปประมาณนั้นนะครับ แต่พวกนี้เป็นฟิวซาเรียมนะครับ ตัวนี้เป็นเพลี้ยไฟลงนะครับ ฉีดยาไม่ได้เพลี้ยไฟลงก็เชื้อราฟิวซาเรียมเข้าซ้ำอีกนะครับ เป็นก้านธูปตอนที่เราฟื้นฟูแล้วก็มาตัดทิ้งซะตัดยอดนะครับ แล้วก็ระบบดินสำคัญที่สุดนะครับ ระบบดินนะครับไม่มันโฟน้ำโฟอากาศดินไม่แน่นทึบ แล้วก็ไม่มีต้นไม้อยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็เสียดายนะครับพอดีทุเรียนเอามาปลูก ก็มันเยอะแล้วนะครับ ในสวนมันมีหลายต้นตัวนี้ก็ปลูกเล่นๆไปเพื่อชมใกล้ๆบ้าน แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเสียดายอยู่มันดกนะครับ ครับเป็นมะละกอเป็นฮอลแลนด์นะครับเอาไว้กินสุกบ้างนะครับ แล้วก็ตำส้มตำด้วยประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมีเวลาจะเอาหญ้าพวกนี้แล้วก็พรวนนะครับ แล้วก็แก้แล้วก็ปรับอย่างที่ผมว่านี่แหละไม่ตายหรอกครับ แต่โตช้านะครับ นั่นคือประมาณนี้นะครับ ยอดประมาณนี้ที่จะแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้างอๆอย่างนี้ก็เป็นเชื้อราเข้าทั้งทางยอดด้วย แล้วก็ทางดินด้วยเนี่ยเนื่องจากมันมีความชื้นเยอะนะครับเนี่ย มันมีความชื้นแต่ไม่ได้รดน้ำแล้วล่ะนะครับเนี่ยหัวนี้ก็ล้มไปไม้มันทับ ไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดู ต้องทำความสะอาดครับเพื่อนสมาชิกต้องทำความสะอาดโคลนนะครับ ถ้ามันปิดมิดหญ้าขึ้นมากเกินไปก็ต้องขุดถากนะครับ แล้วก็กำจัดพวกเครือพวกนี้มันเยอะนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เพื่อให้แสงแดดมันส่องวันไหนที่มีแดดมันก็จะได้ส่องนะครับ มันชื้นตลอดเวลา พอชื้นตลอดเวลานะครับ เชื้อรามันก็จะเข้านะครับเนี่ยอย่างต้นนี้แหละเข้านะครับ มันเข้าแล้วจึงทำให้ กิ่งพวกนี้มันสีเทาๆมันหม่น แล้วก็ก้านยอดมันจะงอๆอย่างนี้ครับ ยอดไม่เดินนะครับ อย่างนี้ยอดไม่เดินเขาเรียกว่าเชื้อรามันเข้าไปดูดกินท่อน้ำเลี้ยงนะครับ กินเขาเรียกว่ากินพวกโปรตีน มันเข้าไปกินน้ำตาลซูโครสกับโปรตีนนะครับมันเป็นอาหารของเชื้อรานะครับแล้วพอมันดูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยพวกโปรตีนอะไรต่างๆหรือว่าจะมาเลี้ยงยอดเลี้ยงอะไรเนี่ยนะครับสารอาหารต่างๆเนี่ย พอเชื้อรามันเข้าสกัดนะครับมันก็เลยงอเนี่ย อาหารมันเลี้ยงไม่ได้มันก็งอประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากำจัดเชื้อราแล้วก็ในช่วงของเพลี้ยด้วยนะครับเพลี้ยไฟลงมันก็จะไปได้ก็ผสมร่วมกันได้นะครับยาลากับเพลี้ยไฟผสมพร้อมกันได้ที่สาเหตุไม่ได้ฉีดตรงนี้ก็คือฝนมันลงยาวนะครับเนี่ย <coughs> ยาวมาเป็นครึ่งเดือนแล้วก็เลยปล่อยเลย นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เขาก็พยายามที่ จะแทงอยู่นะครับนี่ยอดออกครับมันลงดินพอดีไตรโคโรมาหมดนะครับผมสั่งวันศุกร์นะครับไตรโคโรมาผมจะทำการทดลองของไตซานของโซตัสนะครับสั่งมาแล้วประมาณ200กว่าบาทไม่แน่ใจนะครับ1 กิโล สั่ง Shopee นะครับสั่ง Shopee ของ ชื่อว่า ไตซานนะครับเป็นไตโคโรมานะครับน่าจะถึงวันนี้นะครับ อย่างช้าก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ประมาณนั้นก็จะมาผสมราดซื้อกับฮิวมิกฟูวิกแล้วก็สารปรับปรุงสารระบบ สารปรับปรุงรากประมาณนั้น 2-3 อย่างมารวมกันก็จะ ทำดินพวกนี้ใหม่แล้วก็ราดไตโคโรมาน่าจะแก้ได้ครับแก้ได้ก็ทำประมาณนี้นะครับถ้าทำด้วยใจรักทำด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแล้วเราก็จะมีความสุขด้วยแล้วทุเรียนก็จะค่อยๆโตบางทีก็ไม่ต้องเร่งมากนะครับถ้าเร่งมากมันจะเกิดอาการเป็นเค็มปุ๋ยนะครับเค็มปุ๋ย เราก็ คาดว่าพอใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับผมใส่933นะครับใส่933ก่อนหน้านี้ผมใส่933 1233ผมใส่1233ครับเมื่อ2 เดือนที่แล้วใบไหม้ นะครับผมก็เพิ่งเอาอินทรีย์เคมี933ถอยสูตรลงนะครับ933โรยห่างๆประมาณนี้แหละ นะครับก็พอดีพายุเข้านะครับแต่มันก็ตกไม่แรงนะครับไม่พอบางที2 วันนี้ปุ๋ยยังไม่ได้ไหลนะครับปุ๋ยยังไม่ได้ไหลผมเห็นเม็ดปุ๋ยยังมาพูด เป็นฮิวมิกไม่ใช่ปุ๋ยหรอกครับเป็นฮิวมิก ถ้าฮิวมิกผมจะใส่ชิดได้นะครับฮิวมิกนี่จะใส่ชิดโคนได้ไม่เป็นไรนะครับฮิวมิก ใส่พวกนี้ได้แต่มันไม่ละลายนะครับฝนมันลินนะครับมันไม่แรงพอที่จะทำให้ปุ๋ย ที่ว่าเม็ดแข็งๆหรือเม็ดโตๆเนี่ยละลายนะครับมันจะละลายช้านิดนึง บางทีพอละลายแล้วไปเจอรากเขานะครับมันก็ไหม้นะบางทีไหม้ไม่ว่าจะเป็นฮิวมิกฟูวิกหรือสาหร่ายอะมิโนนู่นนี่นั่นเนี่ยรากเล็กๆพวกนี้ครับมันจะไหม้นะครับ ก็ไม่ควรใส่ชิดโคนนะครับให้ห่างออกมาคืบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือจะเป็นฮิวมิกฟูวิกนะครับผมมาสังเกตดูเอ๊ะบางทีบางเม็ดมันก็ยังเหลืออยู่ นะครับฝนมันลินมันไม่เหมือนกับสปริงเกอร์เรารดน้ำแรงๆหรือฝนตกหนักๆบางทีถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยบางทีมันก็ พอมันละลายไม่ดีมันไม่ได้ซึมลงไปในดินนะครับ มันก็ไปค้างอยู่ที่รากนะครับรากบางทีมันก็ไหม้นะครับ นั่นคือสาเหตุที่มันแพ้พวกนี้นะครับ เราคิดว่าฝนตกไม่ต้องรดน้ำประหยัดน้ำประหยัดไฟอย่างนี้เป็นต้น แต่พอมาดูจริงๆ2วันอ้าวเม็ดปุ๋ยยังเหลืออยู่นะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้ รากมันไหม้นะครับ บางทีเราก็คิดว่าฝนมันตกมันลินอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยแต่มันไม่ค่อยโดนนะครับบางทีอาจจะไปพวกนี้มันไปบังน้ำฝนบังอะไรบ้างนะครับมันไม่แรงจริงถ้าแรงจริงก็ไม่เป็นไรถ้าแรงจริงมันก็ไหลโฟไหลไปเลยนะครับแค่นี้มันก็จะโอเคส่วนปุ๋ยจะไม่มีผลกระทบนะครับมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยจากการที่เราสังเกตจากประสบการณ์ด้วยก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับในเรื่องพวกนี้บางทีเราละเลยหรือเรา คือไม่ได้ใส่ใจนะครับหรืออาจจะมีหน้าที่อย่างอื่นการงานอย่างอื่นที่มันสำคัญกว่าบางทีก็เราก็ไม่ได้มาสังเกตมานั่งคิดวิเคราะห์นะครับมันก็เลยกลายเป็นใบไหม้บ้างเชื้อราเข้าบ้างอะไรบ้างก็เล็กๆน้อยๆนะครับมาพูดกันพบปะกันในของวันหยุดนะครับอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับก็นำไปสังเกตนำไปแชร์ประสบการณ์ไปปรับปรุงใช้นะครับอะไรที่รู้แล้วก็ปล่อยผ่านนะครับก็ถ้าเผื่อสนใจแบบไหนอย่างไรนะครับก็จาก การที่มีประสบการณ์เราก็จะมาแบ่ง แชร์แบ่งปันกันการสังเกตการดูแลใส่ใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่สำคัญที่สุดในเรื่องของดินนะครับย้ำผมทำหลายคลิปแล้วนะครับดินสำคัญที่สุดนะครับเป็นถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ถัดมาลำดับที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลทางใบที่เป็นเชื้อราเป็น พวกเพลี้ยไฟไรแดงอะไรพวกนี้นะครับนี่คือเป็นลำดับที่2ที่ผมให้ความสำคัญส่วนในเรื่องตัดรากไม่ตัดรากผมไม่ค่อยให้ความสำคัญเพราะผมทำการเปรียบเทียบแล้ว ไม่ตัดบางต้นก็โตนะครับไม่ตัดบางต้นก็โตบางต้นตัดก็ไม่โตก็มีนะครับตัวนั้นก็ถือว่าเป็น ห่างๆไปนะครับเป็นอยู่ห่างแถวไปในการให้ความสำคัญประมาณนั้นอันอื่นๆก็ มีความสำคัญจำเป็นตามลำดับนะครับแต่1คือดิน2ในเรื่องของเพลี้ยไฟไรแดงเชื้อรา3ดินเป็นกรดนั่นคือลำดับที่ผมให้ความสำคัญดินเป็นกรดเป็นด่างในทุเรียนจะไม่โตนะครับมันจะสตันนานอย่างนี้เป็นต้นอันอื่นๆก็ค่อยว่ากันการแต่งกิ่งการฉีดสาหร่ายอะมิโนนู่นนี่ก็เป็น คือระดับรองลงมานะครับเป็นอยู่ลำดับ4ลำดับ5อะไรประมาณนั้นส่วนตัดรากขดไม่รากขดนี่ผมให้อันดับ6อันดับ7นะครับก็สังเกตดูอย่างต้นนั้นที่ผมนั้นผมได้จดบันทึกไว้ ผมไม่ตัดรากขดนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับต้นเป็นเมตรมาสูงมันก็ยังโตนะครับมีหลายๆต้นที่ผมจดโน้ตแล้วผมทำแล้วก็ไปอ่านย้อนหลังดูมันก็ไม่มีผลเท่าไหร่ครับตัด ในเรื่องการที่ตัดรากขด บางทีตัดก็โตบางทีตัดก็ไม่โตนะครับมันก็คือมันยังไปได้นะเพราะว่าผมก็ได้ฟังอาจารย์หลายๆคลิป ที่อาจารย์อะไรอาจารย์ตุ๊หรือเปล่านะครับขออนุญาตได้เอ่ยชื่อท่านที่อยู่ปากใต้ท่านก็พูดดีว่าเอาแล้วเวลา มันเกิดในป่าในเขามันไปเจอหินเจออะไรเนี่ยใครไปตัดรากขดมันก็ชอนไชไปได้อย่างนี้มันก็มีเหตุผลอย่างนี้เป็นต้นผมก็เลยทำการทดสอบว่าเอ๊ะตัดกับไม่ตัดมันโตหรือไม่โตนะครับพอเอามาดูแล้วนะครับไม่มีผลต่างนะครับไม่มีผลต่างแต่ถ้ารากขดนะครับถ้ารากขดมันจะโตช้านะครับแต่ถ้าได้ปีที่2ที่3ก็เป็น ขึ้นสู่ปกตินะครับแต่ไม่ตายนะครับมันก็โตแต่ว่าโตช้าเนื่องจากว่ารากมันอาจจะในการปรับสภาพของเขาอย่างนี้เป็นต้นส่วนรากขดผมว่ามันไม่เกี่ยวกับขดไม่ขดเพราะผมดูรากขดส่วนมากมันจะมีเชื้อราถ้าเราไม่ตัดก็คือเชื้อรามันยังอยู่ในรากอยู่อย่างนี้เป็นต้นผมลองดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูเดี๋ยววันนี้ผมปลูกไปแล้วนะครับ2ต้น ผมซื้อมาแซมให้มันดูเห็นต้นสวยนะครับอดใจไม่ได้ต้นละ300 บาทเมื่อวานนี้ก็ซื้อเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะอีกสักคลิปหนึ่งจะพาไปดูต้นทุเรียนต้นที่ผมปลูกใหม่เสริมนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรก็จะแชร์ประสบการณ์ถือว่าพักผ่อนวันหยุดนะครับพูดคุยกันกับเพื่อนสมาชิกไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ